สรุปผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายเงินงบประมาณของจังหวัดเลยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดทำโดยกลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดเลย ผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายงบประมาณส่วนราชการในจังหวัดเลย ข้อมูลณวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบประมาณภาพรวมในจังหวัดเลย ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน เก้าพันหกสิบสองจุดสามสอง ล้านบาท จำแนกเป็นรายจ่ายประจำจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยแปดจุดห้าสี่ ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน สามพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์สี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดเจ็ดห้า ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า อยู่ในลำดับที่ สามสิบแปด ของประเทศ ใช้จ่ายแล้วจำนวน สามพันห้าร้อยสิบจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสี่สี่ ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ หนึ่งจุดแปดเก้า อยู่ในระดับที่ สามสิบเจ็ด ของประเทศ รายจ่ายลงทุนจำนวน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดสามศูนย์ ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ หกจุดสามเจ็ด อยู่ในลำดับที่ ห้าสิบสอง ของประเทศ ใช้จ่ายแล้วจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยหนึ่งจุดสามแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดเจ็ดเก้า ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ หนึ่งจุดแปดแปด อยู่ในระดับที่ สามสิบแปด ของประเทศ รายจ่ายภาพรวมจำนวน เก้าพันหกสิบสองจุดสามสอง ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน หกพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดสองศูนย์ ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ สิบสองจุดหนึ่งสาม อยู่ในลำดับที่ หกสิบหก ของประเทศ ใช้จ่ายแล้วจำนวน เจ็ดพันหกร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดเก้าเก้า ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ สองจุดหกแปด อยู่ในลำดับที่ สี่สิบ ของประเทศ ผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายงบประมาณงบพัฒนาจังหวัด ข้อมูลณวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดเลยได้รับจัดสรรงบประมาณงบยุทธศาสตร์ จังหวัดจำนวน สองร้อยสิบจุดสามเจ็ด ล้านบาท จำแนกเป็นรายจ่ายประจำจำนวน ห้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน สามสิบแปดจุดแปดเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดเก้าสาม ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด อยู่ในลำดับที่ ยี่สิบสาม ของประเทศ ใช้จ่ายแล้วจำนวน สี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดแปดศูนย์ ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ สี่จุดห้าสาม อยู่ในลำดับที่ ห้า ของประเทศ รายจ่ายลงทุนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสี่เจ็ด ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน สิบหกจุดสามสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบจุดแปดห้า ต่ำกว่าเป้าหมาย ห้าสิบเอ็ดจุดแปดสอง อยู่ในลำดับที่ หกสิบเอ็ด ของประเทศ ใช้จ่ายแล้วจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้าศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด ห้า ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ ห้าจุดเก้าสอง อยู่ในลำดับที่ สี่สิบสาม ของประเทศ รายจ่ายภาพรวมจำนวน สองร้อยสิบจุดสามเจ็ด ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน ห้าสิบห้าจุดสองสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดสองห้า ต่ำกว่าเป้าหมาย ห้าสิบห้าจุดศูนย์แปด อยู่ในลำดับที่ สี่สิบสี่ ของประเทศ ใช้จ่ายแล้วจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ หกจุดเจ็ดเจ็ด อยู่ในลำดับที่ สามสิบเจ็ด ของประเทศ ผลการเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลณวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนราชการจังหวัดเลยขอกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีจำนวน สองพันสามร้อยหนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านบาท เบิกจ่ายงบประมาณแล้วจำนวน สองพันสิบสามจุดสามห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสี่เก้า การใช้จ่ายงบประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสาม งบประมาณคงเหลือจำนวน สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท